ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้อาจจะแบบเสียงแหบนิดนึงนะคะ เนื่องจากเพิ่งกลับจากเที่ยวมานะ โอเค ก็วันนี้นะคะมีการขอสานต่อ ID ของคนที่ชื่อว่าไซโดคาเกโนะอันนี้นะคะ อยู่เซิร์ฟกระต่ายอรชรที่ 2 นะคะ เป็น ID ที่เจ้าของ ID เนี่ยเขายังไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคน เขาแค่เปลี่ยนย้าย ID ไปเล่นอีก ID นึงแต่อยู่ในกิลด์เดียวกันเลยนะคะ เขาก็เลยต้องการจะปล่อย ID ตัวเด็กน้อยตัวนี้นะคะ ให้กับคนอื่น เด็กน้อยที่ไม่น้อยนะทุกคนบอกเลยของโคตรเยอะของดีมากๆ ถือว่าเล่นมาดีในระดับหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวเราไปดูของในตัวพร้อมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ของตัวละครต่างๆกันเลยใน ID นี้นะคะ ว่าตัวละครเขามีอะไรบ้าง การ์ดวิญญาจารย์นะคะ แล้วก็นี่เลย ตัวละครตามนี้ SP ครบทุกตัว SSR ก็มีครบทุกตัวเช่นเดียวกันเสี่ยวอาวุธลับก็เปิดนะคะ นี่ อันนี้มันครบอยู่แล้วตัวเด็กน้อย อ่ะ โอเค ปะ ต่อไปเดี๋ยวดูเรื่องของกระดูกเฉพาะของแต่ละตัวกันบอกเลยคุ้มค่าและจุกมากๆนะคะ เริ่มกันที่โจมตีหนักกันก่อนนะ ใส่ค้อนนะ อันที่ไม่มีก่อนนะคะ คือหมาลมไม่มี อ้วนไม่มี หมูไปไม่มี ปูกระบี่ไม่มีนะคะ แล้วก็ถังค้อนกับถังห้าว ถังห้าวเนี่ยไม่มีกระดูกเฉพาะไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเมตาของการตีกระดูกด้วยถังห้าวมันผ่านไปแล้ว ปัจจุบันนี้เราใช้พี่โสแทนนะคะ ฉะนั้นตัวละครที่มีตอนนี้คือสามารถเล่นได้เลย เรียกว่าเมตาปัจจุบันเนี้ยคือเล่นได้เลย พี่ปู่กระบี่นะคะ เป็น SP นะ ครบ 2 ชิ้น มังกรมี ดอกเบนมี อ้วนไฟมี 6 ปีก มีตั้ง 3 ชิ้นเนี่ยทุกคน 3 ชิ้น สุดยอด ปัจจุบันนี้แบบ SP บางตัวหรือตัวละครบางตัวมันมี 3 ชิ้นไปแล้วนะคะ นี่คือ 6 ปีก มี 3 ชิ้นแล้วสวยมาก พี่โสมี รอดเลยอะต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของกระดูกตรงนี้แล้วกัน กระดูกอันนี้ก่อนนะ เทพปีศาจ 30 ดาว ลิงอาละวาด 36 ครบแล้วนะคะ กระทิงฟ้าแยก 30 เผาระเบิด 30 อยู่นะคะ ยังต้องแก้ส่วนอกกับส่วนหัวกันไป วิญญาณนะคะ มี 12 พยัคฆ์ดับกาลากินี 15 ค่อยๆหาเพิ่มกันไปนะ อันนี้ดูตรงกลางเดี๋ยวเราไปดูในตัวละครอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ไม่งงกัน เดี๋ยวจะได้เห็นทั้ง 3 ชิ้นไปเลย ว่องไว กระดูกเฉพาะที่ไม่มีนะคะ จะมีพี่เฉินนะคะ เป็นกระดูกชิ้นที่ 3 อย่าตกใจทุกคนชิ้นที่ 3 อันนี้หาได้จากการที่เติมเงินเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้เขาไม่มีไม่แปลกค่ะ อาจจะไม่ได้เติมเอามานะ แล้วก็เสือหลง เสี่ยวเย่ เอ้อหลง เอ้อหลงชิ้นนี้ก็เหมือนจะเติมด้วยเหมือนกันนะ ต้องเติมเท่านั้น ฉะนั้นก็ไม่แปลก ชิ้นนี้มีจ้า มีค่ะ พี่เสือครบนะคะ 2 ชิ้น พี่เฉินครบค่ะ 2 ชิ้น จูชิง 1 ชิ้นครบจ้า ต่อไปนะคะเป็นมังกรหมอกคำรามนะคะ 12 ดาว เจ้าฉลาม 15 ดาว เสียงปูหลง 24 อันนี้อาจจะต้องแก้ของกันไปหน่อยนะคะ เพราะนี่ SSR เอง ราชาค้างคาวนะคะ 24 อรหันต์ 30 เล่นได้เลย อันนี้คือถือว่าสวยแล้ว พญาผีเสื้อ 36 ครบจบ ต่อไปอันนี้ก็เราก็แก้กันไป แก้แขน แก้ขา แก้อกกันไปนะ โอเค ต่อไปควบคุมกระดูกเฉพาะ ไม่มีแค่ตัวเดียว ไม่มีปีปิตงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ คือส่วนแขน อันนี้ไม่มี นอกนั้นมีหมดเลย พี่ถังซานเทพสมุทรครบ 2 ชิ้นนะคะ ทั้งแขนและอก เดี๋ยวเราไปดูฟิวชั่นกันอีกทีนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวตามไป หัวอู่นะคะ มีทั้งส่วนแขนและส่วนขาเลยนะ แล้วก็นาน่า มีถังซานปกตินะคะ นารีมี ปอไซซีมี 3 ชิ้น 3 ชิ้นที่เป็นส่วนขาที่ต้องเติมเท่านั้นนะคะ เติมเท่านั้นถึงจะได้มานะ ณ ตอนนี้นะคะ มีครบ โอ้โห สวย ปีปิตง ปูพิษ แล้วก็ปีศาจวานมีส่วนหัวด้วยทุกคนครบ 6 ดาว สวยงามมาก งูชิงสวรรค์ 24 รากสอน 30 แมงมุมทาน 30 สมาธิ 33 อสรพิษ 33 จ้ะ โอเค เฮ้ย ถือว่าสวย ถือว่าดีงาม สายซับเป็นปักเป้าไม่มี พินชิ้นที่2หรือเปล่านะ น่าจะชิ้นที่2 พินไม่มีไม่แปลก อ่ะ ออสการ์นะคะ ยังไม่มีจ้า อาอิน มันศูนย์ โอเค นี่คือยังไม่มีนะคะ ต่อไป เซลไปมีขาค่ะ พินมีขานี่เป็นปกตินะ หลงหลงมีขาเฉพาะนี่คือสวย เอาไปเล่น PVP ได้ แล้วก็นี่เซียงเซียน้องมังกรขาวครบ2ชิ้นนะคะ ม้าน้ำครบ2ชิ้นเช่นเดียวกัน เยี่ยนครบแล้วนะ โอเค ต่อไปราชา8ดงดิบ มีอยู่6 อันนี้น่าจะเพิ่งเริ่มทำ แต่ชิ้นนี้มันหายากอยู่แล้วทุกคน จักรพรรดิย่างเงินคำ27 ราชินี24 อันนี้เสียดายไม่มีส่วนหัวนะทุกคน อันนี้ต้องไปหากันเพิ่ม หลงกล30 จอมยุทธ30 แล้วก็จินตลา33 โอเค ถือว่าสวย เดี๋ยวก่อนไปกระดูกนอกส่วนกลางนะคะ เราจะขอดูเรื่องของกระดูกฟิวชั่นกันก่อน ไล่กันที่ ขอไล่ตามนี้ละกัน เพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันมีตัวไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆ ฟิวชั่นพี่เสือเพิ่งผ่านไป ฟิวชั่นพี่เสือเพิ่งผ่านไป มีส่วนแขนแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปฟิวชั่นม้าน้ำ ม้าน้ำมีฟิวชั่น ครบนะคะ ต่อไป6ปีก 6ปีกเมื่อกี้ที่บอกมี3ชิ้น อันนี้คือสวยมากจริงๆ เหมือนของตัวเราน่าจะไม่มีมั้ง จำไม่ได้ว่าตัวหลินเองมีหรือเปล่า นาน่าไม่มีอยู่แล้ว ใครฟิวชั่นอีก ถังเทพ ถังเทพกิจเพิ่งผ่านไป มีฟิวชั่นไหม ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจอะแต่น่าจะมีปะ น่าจะมีอ๋อน่าจะไม่มีฟิวชั่นเราคาดการณ์นะคะถ้าผิดขอโทษด้วย ถ้ามันมีน่าจะกลายเป็น 100% หรือเปล่าหลินไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะใช่ หรือเปล่าอันนี้น่าจะเนี่ยมันยังแบบเด้งอยู่คิดว่าน่าจะยังไม่ฟิวชั่นนะ แต่อันเนี้ยจะฟิวชั่นแล้ว อันเนี้ยส่วนแขนน่าจะฟิวชั่นแล้วใช่ไหม แต่ส่วน อกเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ฟิวชั่น อ่ะถ้าข้อมูลผิดยังไงบอกนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยเอาเป็นว่าดูกันไป ต่อไปนาลีนี่มีฟิวชั่นหรือยังนะ อ๋อนาลีฟิวชั่นแล้วสวย แล้วก็ใครอีก หัวอู่ หัวอู่ล่าสุดเลยฟิวชั่นเนี่ยยังไม่ฟิวชั่นนะคะก็คือมีแต่ส่วนขาแต่ไม่ได้ฟิวชั่น โอเค หมดหรือยังนะ อ่ะเสี่ยวไปตัวสำคัญในตอนนี้ ไม่มีฟิวชั่นเหมือนกันจ้ะ ไม่เป็นไร โอเค น่าจะหมด น่าจะหมดเนาะ โอเคน่าจะหมดอ่ะ สำหรับ ตัวละครและกระดูกเฉพาะต่างๆจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกระดูกตรงกลางกันเอาเริ่มที่ อ่ะสายควบตัวแรกกันก่อน ควบตัวแรกอันนี้มันรุ้งขนาดนี้เนี่ยฟิวชั่นเหรอ ใช่ไหมอันนี้คือฟิวชั่นโห ส่วนหัวปอดไซซีฟิวชั่นแล้วเรียบร้อยนะคะเฮ้ยสวยอันนี้สวยเลยนะขอโทษทีทุกคนถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้พูดอ่ะ3ชิ้นนะคะสีแดง3แดงแล้วก็สีเหลืองสวยมีอันนี้ก็คือสวยแล้วเพราะว่าใช้ได้เนี่ยเป็นผลแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปอ่ะควบตัวที่2ควบตัวที่2ถือว่าปกตินะถือว่าปกติมีทอง1แล้วก็2แดงถือว่าสวย ต่อไปเป็นสายนกก่อนละกัน อันนี้4แดง3แดงแล้วก็1แดงสวยงาม สวยงามสวยงามต่อไปสายค้อน อันนี้ก็4แดง2แดง1แดงเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นอ่ะ ซับตัวที่1นะคะ3เหลือง3แดง1แดงโอ้1แดงนี้สวยอันนี้ก็ดี ต่อไปซับตัวที่2เป็น2แดง3แดงแล้วก็1แดงนะคะถือว่าของครบนะดีดีดีในระดับหนึ่งเลยแหละ ต่อไปซับอีกตัวหนึ่งนะคะ ซับอีกตัวหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้ใส่แต่มีของนะทุกคนสามารถใส่ SSR ได้ เนี่ยต่างๆนานาใส่เข้าไปได้นะคะค่อยมายัดใส่กันไปเพราะนี่ซับตัวที่3ไม่เฉยไม่เป็นไร นะ แต่ไว้เอาไว้แบบลง PVP หรือว่าลงตีกระดูกหรือตัวละครมันขาดก็ต้องไปใส่ให้เขาหน่อยนะ โอเค ต่อไปเรื่องของอาวุธลับละกันนะไหนๆก็เข้าหน้านี้ละ ถังเทพไม่ใช่ถังซานฉันอยู่ไหน อยู่นี่ อาวุธลับนะคะ มี3แดงกับ5แดง คันสอนและเสียง5แดง ดอก เขาเรียกว่าอะไรสาลี่ สาลี่1ลุง สวยจัดนะ ขนนกยูง2แดง อันนี้3แดง แล้วก็นี่3เหลือง โอเค อันนี้2แดงทั้งคู่นะคะ แล้วก็มะขามป้อม3เหลือง อันนี้4เหลือง โอเค ต่อไปเสี่ยวอู่นะคะ เป็นหงล้อ5แดง บงกฎ อันนี้4เหลือง ถือว่าดี ถือว่าดี แล้วก็อันนี้3แดง อันนี้2แดง โอเค ถือว่าจุกอยู่ ถือว่าเล่นได้หมดเลยอะ่ะ จะเล่นทีมปกติ ทีมเมตาปกติก็ได้ หรือว่าจะอาวุธลับก็ดีเหมือนกัน สาลี่แบกจุกๆนะ โอเค ปะ ต่อไปเรื่องของวงแหวนกันค่ะ วงแหวนเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปตามนี้ตามภาพนี้เลยนะ อันนี้ก็ 200,000 ปี 200,000 ปี สวยสวยสวย อันนี้ถือว่าสวย ถือว่าอัดเต็มละ นะ อันนี้ก็แสนปีถือว่าเต็มแล้วเหมือนกัน ต่อไปล่างๆเลยนะ เป็นป่องเขียว 400K แล้วเรียบร้อย นารีหิมะแสนปี น้องหมา 50,000 สาวน้อย 50,000 มีให้พี่เฉิน2วงด้วย พี่เฉิน2วงก็สวยนี่ 200,000 ปีนะทุกคน อันนี้แหวน4 แหวน4ก็คือ PVP ก็ได้ ตีกระดูกก็ได้ แหวนที่4 ต่อไปควบคุมนะคะ เป็น 200,000 ปี อันนี้ก็ 150,000 กับแสนปีตามนี้ ชิบชิบ งูเนตรมายาแสนปีจ้า ใส่ซับเป็นเต่าบุกค่าย 200,000 แสงแก้ว 150,000 เสียงกวาง 150,000 อันนี้ยังแสนปีกันอยู่ โอเค กระเรียนขนครามแสนปี ยูนิคอร์น 50,000 กระเรียนเมคา 50,000 ถือว่าสวย อันนี้ถือว่าแบบ มาตรฐานอะมาตรฐานแบบเริ่มต้น ถือว่าโอเคมาสวยเลย ค่อยๆอัพกันไป หลงหลงมีให้2วงนะคะ มี 150,000 กับแสนปี สำหรับแหวน2กับแหวน4 โอเคเลยอันนี้ ไปได้ดีทั้ง2 โอเค จบ ต่อไปเป็นกระเป๋าละกัน กระเป๋าไอเทมนะคะ มีอะไร อันนี้ดอกไม้ นี่ของปกติ อันนี้มีก้างให้นะคะ ก้างปลา แล้วก็ถังเทพ ถังเทพก็จะเอาไปเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็อัพให้ถึงขุมวิญญาณเวล10ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูตรงหัวใจกันอีกทีหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็รออัพสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูอันนี้มีหรือเปล่า เราจำไม่ได้ปีกค้างคาว
我将是你。
ปีกค้างคาวอยู่นี่ โอ้โห เรียบร้อยแล้วอะคือรออัพแล้วอะ รออัพตรงเนี้ย รอดูเลือกกันดีๆนะคะ ว่าใช้อะไรเลือกในการอัพนะ โอเค นี้ก็เก็บไว้ก่อน รออัพแล้วค่อยมาเลือกนะ อันนี้ รู้สึกว่าจะเต็มแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
我已率先。
เมื่อกี้ เนี่ย 1แดง นี่นะกำลังจะไป2แดงอันนี้ครบแล้วนะคะ2ชิ้นอย่าเลือกผิดนะทุกคนเอาอัพอันนี้เสร็จก่อนนะคะอัพเสร็จเป็น2แดงก่อนแล้วค่อยมาเลือกในนี้อีกทีหนึ่งว่ามันใช้อันนี้แล้วหรือยังถ้าใช้อันนี้แล้วมาเลือกอันนี้นะทุกคนอย่าเลือกผิดนะคะใครรับ ID นี้ไปต่อห้ามเลือกผิดเลยนะไม่งั้นเสียดายของมากๆเลย โอเค อันนี้ น่าจะหมดน่าจะหมดไม่น่ามีอะไรอันนี้ก็เลือกกันไปนะคะเอาอัพกระเป๋า อัพกระเป๋าอะไรเดี๋ยวพาไปดู นะ มีตั๋วสำนักให้ด้วยอันนี้ได้ทั้งกิวเลยนะอันนี้ได้ทั้งกิวเลยใช่ป่ะใช่ป่ะนะ เอ้ยใช่ป่ะนะ เอ้ยหรือไม่ใช่ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แต่น่าจะตั้งแต่แรกๆอันนี้จะสมัยแรกๆป่ะ อันนี้จะสมัยแรกๆนี่2ใบ มีอันนี้12ใบแล้วก็นี่3ใบโหจุกๆใช้ได้เป็นเดือนอะ2เดือนอะ อาทิตย์ละอันอะโอ้โหจุกๆโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ กระเป๋านี่ อันนี้หีบสมบัตินะคะ1แดงห่วงเสียงเสน่ห์2แดงกระเป๋าเมธี2แดงเลือกเป็นสายอาชีพสายควบคุมเอาไว้นะคะถ้าเผื่องงเผื่อใครงงไม่เข้าใจนะสายควบคุมที่กดเลือกไว้เมื่อกี้นะคะคือนี้ค่ะผลการเกิด skill ชีพจรนะอันนี้มีผล2ชิ้นเลยนะถ้าเราไม่ได้กดเลือกเนี่ยมันจะได้แค่ชิ้นเดียวคือมันให้เลือกระหว่างเนี่ย มันให้เลือกระหว่างว่าคุณจะให้เกิดผลอันนี้หรือให้เกิดผลอันนี้นะฉะนั้น อันเนี้ยมันยังต้องเลือกอยู่แต่ถ้าหากว่าเราอัพกระเป๋าเมธีได้เป็น3ดาวแดงเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ปลดได้อีก1อาชีพเนี่ยได้เป็น2อาชีพตอนนี้เลือกได้แล้ว1อาชีพก็เลยเขาก็เลยเลือกควบคุมมาแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าดีนะคะเพราะปัจจุบันเล่น2ควบคุมฉะนั้นของ damage ที่ได้คือจุกมากๆน้ำเต้า1แดงแล้วก็กระถางสีรุ้ง1แดงจ้า โอเคหมดหรือยัง น่าจะหมดไหมอันนี้ชุดเทพ ชุดเทพสักหน่อยมา เทวราชนะคะอันนี้1แดงเอ้ยไม่ใช่สีแดงอ่ะมีประมาณนี้ อันนี้พี่เสือโหพี่เสือจุกพี่เสือครบอยู่นะ พี่โสยังขาดตรงกลางอยู่ปีปี อาจจะต้องเพิ่มของกันไปอันนี้ อันนี้เดี๋ยวบอกทุกคนตรงนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้เห็นชัดๆเลย พี่โสเนี่ยเขาเป็นตัวสำรองเนาะเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวลิงก์ตัวหลักเนี่ยคือ6ปีกเห็นไหมพวกเนี้ยคือตัวลิงก์ การที่เราเนี่ย เอาเทวราชสีแดงมาใส่ในตัวลิงก์ ตัวหลักของเราเนี่ยมันจะไม่มี แล้วยังไงอีกส่งผลยังไงสิ่งที่ส่งผลคือตัวละครทั้งหมดอีก4ตัวตรงเนี้ยก็ไม่ได้เดี๋ยวไปดูพี่ปู่กระบี่กัน พี่ปู่กระบี่มีไหม ไม่มีเหมือนกันเห็นไหมทุกคน คราวนี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำนะคะ คือเทวราชเนี่ย ให้ถอดออก นะถอดทั้งหมด โอเค แล้วเราก็ไปใส่ใน6ปีกค่ะ เอาไปใส่ใน6ปีกแทน ติดตั้งทั้งหมดได้ไหม โอเค ติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปหาพี่โส พี่โสก็จะมี ไปหาปู่กระบี่ ปู่กระบี่ก็จะมีแล้วเห็นไหม พยายามอย่าลืมตรงนี้เลยจริงๆนะคะ ทุกๆคนเลยไปนั่งเช็คของตัวเองกันอีกทีด้วยนะ ใครขาดตรงนี้นะคะเช็คเลย
我将是最
เช็คเลยว่าถูกต้องไหมเนี่ยเห็นไหม จู่ชิงไม่มี จู่ชิงไม่มี แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไปใส่พี่เสือ ซึ่งมันผิดนะ อันนี้เดี๋ยวไว้ถ้าเจ้าของ ID ไปแก้เอง หรือว่าคนที่รับ ID ไปเอาไปแก้เอาละกันนะคะ ไม่งั้นเวลาเราเล่นตัวละครตัวใหม่ทีมใหม่อ่ะ เราต้องมาคอยเปลี่ยนทุกตัวเลยอ่ะ มันไม่ไหวนะ มันไม่ไหว <laughs> คุณต้องมาคอยเปลี่ยนทุกตัวเลยอ่ะ ฉะนั้นใส่ตัวหลักไปเลยตัวเดียว
我将是你
ทุกตัวจะได้กันหมด โอเคนะ
生命至死。
น่าจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวอีกเรื่องนึงที่ทิ้งท้ายไว้ให้นะคะ คือเรื่องของตั๋วต่างๆ ก็จะมีตั๋วม่วงนะคะ 44 ใบ นะ ตั๋วธงฟ้า 267 แล้วก็ธงแดง 125 สำหรับตั๋วม่วงอาจจะเหนื่อยกันหน่อยนะ เหนื่อยกันนิดนึง เพราะว่าตัวละครต่อไปที่กำลังจะมาคือต้าหมิง ต้าหมิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้ามีจะดีต่อเสี่ยวอู่อาวุธลับ แต่ถ้าคุณเอาไปเล่น ถ้าคุณเอาไปสานต่อแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้อวยเสี่ยวอู่อาวุธลับขนาดนั้น ก็ข้ามต้าหมิงได้ค่ะ เพื่อเก็บดองตั๋วม่วงไปหาหลงหลง SP ที่ใช้ตั๋วถึง 400 ตั๋ว ไปหาหลงหลงดีกว่าก็ได้นะ ทิ้งต้าหมิงไปเลยก็ได้ เพราะยังไงต้าหมิงเขาเป็นแค่ SSR แต่คุณอาจจะไม่ได้กระดูกเฉพาะของต้าหมิงมาเท่านั้นเองนะ โอเค ก็ลองชั่งใจกันดูนะคะสำหรับ ID นี้ว่าตั๋วมีเท่านี้ของในตัวมีประมาณนี้นะคะ แต่ตรงๆเรื่องของการอัพตัวละครทั้งหมดในตัวมาดีแล้วสวยแล้วสวยแล้วในระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าคุณไม่ต้องแก้อะไรเลยอ่ะเขาอัพมาดีหมดแล้ว แก้อย่างเดียวคือแก้เทวราชเมื่อกี้ แก้แค่กระดูกเทพสีแดงเมื่อกี้ที่ต้องแก้ ที่เหลือคือเล่นได้เลย แล้วก็หาของอัพเพิ่มไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของร่างจริงทิ้งท้ายกันนิดนึงกับเรื่องของ skin นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบกันละ ร่างจริงต่างๆนะคะ ก็มีพี่โส ขุมวิญญาณ นั่งส่องกันดูตรงเลขกลมๆนี้ได้เลยนะคะ อย่างปอไซซีเนี่ยขุม8แล้วนะ อันนี้ก็ รุ้งตามนี้เลยเนี่ย6ปีก จู่ชิงเปิดแล้วเรียบร้อย พี่เฉินก็เปิดแล้วนะ ใครอีก เจอน่าจะหมดเนาะ สับตัวละครหลักสำคัญสำคัญ ใช่ ตัวละครสำคัญสำคัญก็น่าจะเปิดร่างจริงหมดแล้วนะ เนี่ย เสี่ยวเย่ก็มี โอเค หมดจ้ะ เท่านี้ อ่ะ เท่านี้แหละ เดี๋ยวเรื่องของ skin มา ดูเรื่องของ skin กัน เผื่อใครอยากรู้นะว่าแบบ เอ้ย มันมี skin อะไรบ้างหรือเปล่า กดตรงไหนนี้ อ่ะ ค่อยๆเรียงไปทีละตัวละกัน ปอดไซซีนะคะ มีจ้า พี่โสมีเท่านี้เนาะ ปีปี 5แดงไม่มีค่ะ มานะไม่ใช่อยู่แล้ว 6ปีก 6ปีกชุดดำไม่มี จู่ชิงไม่มี นาน่า นาน่าอันนี้มีนะคะ สเต็ปตอน สเต็ปเติมเงินครั้งแรกนะ แรกๆแบบประมาณ 2,000 กว่าบาท เสี่ยวอู่ชุดนี้ไม่มีนะคะ มีชุดปกติกับชุดจากตู้สล็อตนะ แล้วก็ปุกบีไม่มีเหมือนกัน 5แดง ถังซานมีนะคะ พี่เฉินก็ไม่มี แสดงว่าเป็น ID ที่ไม่อวย skin แน่นอน <laughs> เป็น ID ที่ไม่อวย skin แน่นอน แต่ว่า damage เขาดีมาก นี่เสี่ยวอู่ค่ะ ไม่มีเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันจ้า โอเค อันนี้ก็ยังไม่มา ไม่เป็นไร อันนี้ก็ยังไม่มาเหมือนกัน นาดีไม่มานะคะ อันนี้มี อันนี้กิจวงล้อมั้ง อันนี้ก็ไม่มีจ้า อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน อันนี้กิจตู้สล็อต มีตู้สล็อตน่าจะมีเพราะว่าเขาหากระดูกเฉพาะแน่เลย น่าจะหากระดูกเฉพาะก็เลยได้ skin มาชัวร์ เป็นสาย damage จัดๆนะ ID นี้สาย damage จัดๆ ไม่ใช่สาย skin เลยนะ <laughs> เนี่ยได้จากตู้สล็อตทั้งนั้นเลย เหมือนกัน อันนี้น้องหลงหลงมีนะคะ น้องหลงมีครบนะ ซิงเซียงมี ออสการ์มี ปีปีตง ไม่มี อันนี้ได้จากไหนนะ ลืมไปแล้วอะ เสี่ยวเย่ เสี่ยวเย่ไม่มีแฮะ อันนี้จากตู้สล็อตเหมือนกันนะ สงสัยได้กระดูกเฉพาะวัย อันนี้โมไปมี อานิ่งมี อ้วนไฟไม่มี อันนี้มี น้องหกปีกมีนะคะ เป็นน้องไวโอลิน อันนี้ก็ไม่มีจ้ะ โอเค หมดไหมนะ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ได้จากยกพลปะ อันนี้จากยกพลนะ ไม่รู้ว่าซีซั่นล่าสุดนี้หรือเปล่า หรือหายไปแล้ว ไม่แน่ใจ น้องดอกบัวมี โอเค เจียงจูมีหมดจ้ะ โอเค สำหรับ skin 5 แดงต่างๆนะคะ ทั้งเสี่ยวอู ปีปีตง ตัวใดๆต่างๆ ที่สเต็ป 5 ดาวแดงใครไม่ทันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนมีบอกมาแล้วนะคะว่ากิจกรรมครบรอบ 3 ปีหรือเปล่า มันจะมีกลับมานะคะ กลับมาขายทุก skin เลยที่เป็น 5 ดาวแดง สเต็ป 5 ดาวแดงอ่ะ ใครพลาดตัวไหนไปสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้จ้า ไปสั่งไปซื้อกันได้เลยนะคะ รู้สึกราคาจะถูกลงด้วยนะ ถูกลงพอประมาณเลยแหละ ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้กันเลยนะคะ อ่ะ ขอล่ำลาไปด้วยปีปีตรงละกัน ไหนๆก็ถือว่าสวยนะ ก็สำหรับ ID นี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หรือเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์นะคะ มีลิงก์ Facebook กับลิงก์ ID นะ ลิงก์ LINE ID อะไรอย่างเงี้ย ก็ add กันไปได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ทิ้งท้ายอีกนิดนึงเลยละกัน วันนี้ถ้าหากว่าเราพูดอะไรผิดไป ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะมันไม่ใช่ ID ที่เราคุ้นเคยสักเท่าไหร่ แล้วก็เสียงเราในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าไม่สดใสไม่สดชื่น <laughs> ต้องขอโทษทุกๆคนด้วย เพราะว่าแหบนิดนึงนะคะ เนื่องจากเพิ่งกลับมาจากเที่ยวเนาะ ยังไงเดี๋ยววันเสาร์ เสียงน่าจะกลับไปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขอออมเสียงทุกอย่างเก็บพลังงานก่อน แล้วเดี๋ยววันเสาร์เจอกันอีกทีนึงนะคะ ยังไงใครได้ ID นี้ไปก็ขอให้รัก ID แล้วก็เล่นอยู่ด้วยกันไปนานๆยาวๆนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเจ้าของ ID ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ เขายังอยู่ในกิลด์เหมือนเดิม แล้วก็ยังเล่นอีก ID หนึ่งเฉยๆนะคะทุกคน ใครรับ ID นี้ไปสามารถทักหาเจ้าของ ID ติดต่อคุยกับเขาได้ตลอดเวลาเลย เขารับประกันที่จะช่วยเหลือคุณทุกขั้นตอนนะคะ สามารถถามได้ตลอดเลยว่า เอ้ย สงสัยอะไรยังไงให้เขาสอนก็ได้นะคะ ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ให้เจ้าของ ID สอนได้เลย เขาสอนได้หมดเลยเพราะเขาเก่งมาก <laughs> ฉะนั้นก็ไปเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันวันเสาร์นะคะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย